เอากินเข้าไปโอ้โหที่
อืม อันนี้ถูกต้อง
เป็นไงได้ ผ่าน
อันนี้ใช่
อันนี้ใช่
อันนี้ใช่ อืมต้อง
วันนี้นะทุกคนเราอยู่ที่เอกมัยนะครับ เราพาโปรปั้มมาทานเบอร์เกอร์เจ้าดังนะครับ เพราะว่านางเนี่ยไปแข่งที่อเมริกามาแล้วนางก็ชอบกินเบอร์เกอร์ที่นั่นนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าเป็นร้านอะไร Meat and Better นะครับ Meat and Well อยู่เอกมัยนะครับ ก็อยู่ริมถนนเลยที่จอดรถเข้ามาจอดในร้านได้เลยนะครับ นี่ มีรางวัลการันตีนะครับ นี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ก็จะมีบาร์ที่เป็นแอลกอฮอล์นะครับ แล้วก็เป็นเบียร์สดนะพี่นะใช่ไหม นะครับ แล้วก็ครัวอยู่ด้านนี้ นี่นะครับ มีตู้ ร้านนี้เนี่ยเบอร์เกอร์
น่ากลัวมาก
อร่อยมาก แล้วก็
ไปไหนไป
จะเป็นมิลเชคนะฮะ
ครับ
นี่หน้ายิ้มแป้นเชียร์อยู่ยิ้มหน้าไม่ใช่อย่างนี้นะ เล็งไว้ยัง ป้ามเดี๋ยวผมถามหน่อยว่า
ครับ
เมื่อกี้เนี่ยที่ป้ามบอกว่า
อืม
ทำไมถึงชอบเบอร์เกอร์
อ๋อ คือก่อนแข่งอ่ะโค้ชเขาจะสั่งให้ป้าอะไปกินเบอร์เกอร์ fries ทุกทุกครั้งที่แข่งถ้ากินแบบว่า
อ่า
มื้อปกติแล้วมันไม่ฟูอะนะถ้ามันยังแฟตอยู่อะ
อืม
ถ้ามันยังแฟตอยู่ก็จะไปกินพวกเบอร์เกอร์ fries
แต่ปกติคือแบบก็จะกิน clean ถูกไหม
clean ก่อน clean ก่อนก็คือจะมีแผนหลักอ่ะ7มื้อที่เป็น
โหลดก็ต้อง clean อ่า
clean ก่อนแต่ว่าถ้าแบบมื้อสี่มื้อห้าแล้วอ่ะคือมันดึกคือมันยังไม่เข้าไม่ใช่ไม่เข้ามันเหมือนมันยังไม่
อืม มันยังไม่ฟู
fullness
อืมอืม
มันยังแฟตอยู่อะก็ต้องใช้แบบ high carb high sodium เข้าไปเพื่อแบบให้มัน
อืม
fullness ลุกขึ้นมา
อ่า
ก็คือป้ามันจะกินเบอร์เกอร์ fries
อ่า
แล้วก็ป้าหมาค่อนข้างที่จะชอบ ที่อเมริกามันจะมีเมนูtruffle fries อันเนี้ย ซึ่งป้ามาติดที่อเมริกามากเพราะว่ามันอร่อยมากแต่ว่า
อืมอืมฮึ
ป้าไม่แน่ใจว่าที่เนี่ยมันเหมือนไหมป้าก็เลยอยากลองเพราะส่วนตัวบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้ป้าเป็นคนที่ไม่ค่อยกินเบอร์เกอร์กับ
อ่า
fries เท่าไหร่ก็เลยไม่รู้ว่าไอ้ truffle fries ที่ไทยอ่ะมันเหมือนกับที่นู่นไหมเพราะว่าป้าลองที่นู่นมาก่อนก็เลยแบบมาค่อยมาตามหานี่แต่ว่าพี่ไข่บอกว่าให้ลองก็เดี๋ยวลอง
อืม อ่า ที่ผมให้ลองอ่ะที่นี่ sweet potato อร่อยมาก
สเวโต สเวโตอันนี้ก็ที่นู่นก็กินบ่อย
อ่า อ่าเล็กอย่างนึงนะมิลเชคอ่า
ใช่
รสไหนก็ได้อร่อยหมดเลย
ตอนนี้มีในใจกันหรือยัง เพราะว่าผมกับเมียผมมีในหัวอยู่แล้วมาบ่อย
สั่งได้เลย สั่งได้ยัง หิว
ส่วน
ปั้มไม่เคย
อ่า เล็งไว้ยัง
เดี๋ยวอาจจะลองเป็น basic ultimate cheeseburger
อ่า คือ ผมไม่เคยไปอเมริกานะผมไม่รู้ว่าเบอร์เกอร์ที่อเมริกามันรสชาติประมาณไหน แต่ ในไทยอ่ะ พี่เป็นคนที่กินเบอร์เกอร์เยอะ
อืม
คิดว่าร้านเนี้ย Meat and Butter เนี่ยเบอร์หนึ่งตั้งแต่กินมานะ
โอเค
แต่ไม่รู้ว่าเดี๋ยวมาดูอาการเขาว่ากินแล้วเป็นยังไง
อ่า
แต่เฟรนช์ฟราย
แต่
ไม่รู้นะว่ามันจะเลเวลเท่าไหม
แต่อ่ะป้อมบอกตัวก่อนว่า คือก่อนป้อมไปแข่งรอบเนี้ยป้อมไม่ค่อยกินเบอร์เกอร์ไม่ค่อยกิน fries คือไม่ใช่เซียนอ่ะก็เลยไม่รู้ว่าที่ไทยอ่ะ
อืม
มันมีร้านดีๆแบบเยอะมากน้อยแค่ไหน
อ่าอ่า
ใช่อันเนี้ยก็คือแบบ กลับมาเนี่ยก็คืออยากจะลองหาร้านเบอร์เกอร์แบบดีๆไว้กินอ่ะเวลาที่อยากกินอะไรเงี้ยเออก็เนี่ยพี่ไข่แนะนำร้านนี้เพราะว่าวันนั้นเห็นพี่ไข่ลง
อ่า อ่า
story ก็เลยทักพี่ไข่ว่าเฮ้ยพี่ไข่นี่น่ากิน
เห็นหน้าพี่เต้ตอนกินไหมงึบ <laughs> โอเค
อ่า <laughs> นั่นแหละ ก็เลยแบบโอเคเดี๋ยวลองมากินดูว่ามันแบบให้ feel เหมือนตอนอยู่นู่นไหม
ได้จัดไป มาแล้วนะครับ อันนี้เป็น
Sweet potato
sweet fries คืออันเนี้ยผมชอบส่วนตัวอ่ะลองดูไม่รู้ว่า
ครับ
จะโดนใจหรือเปล่า
อ่ะ ใช่อ่ะถ้าใครไม่รู้มันคือมันหวาน
เออมันหวาน
มาทำเป็นเฟรนช์ฟราย
อ่า เป็นไง
ได้
พอได้นะ พอสู้ได้ไหม
ได้ได้ ได้ แต่ที่นั่นมันจะแน่นกว่านิดนึง
อ่าเพราะมันชิ้นใหญ่ป่ะ
ใช่ที่นู่นเขาจะมีskinny
เออ
fries กับ fat fries ให้เราเลือกถ้า fat fries มันก็จะเป็นชิ้นแบบ
อืม
ปังๆเลยอะ
อืม
เออใช่ใช่ <laughs> อร่อยอร่อย ดูดเลยวะ
ตักดูดไม่ขึ้น
เอาจริงเหรอ
เข้มข้นจัด ดีไหม
อืม เข้มข้นมาก
อ่ะลองตักอันนี้ไปกินไงเราลองตักอันนี้ดู
กิน peanut butter แบบตีขึ้นมาเลยเดี๋ยวต้องเคี้ยว
คือพี่เป็นคนชอบคาราเมล
อืมเดี๋ยวก่อนนะ เคลียร์รสชาติก่อน
นี่มีเกียร์
เชียร์
เดี๋ยวมัน
รสชาติ
รสชาติ
ขมติดปากอยู่เดี๋ยวมันไม่รู้เรื่อง
เห็นไหม ชอบไหม
อืมอร่อย
อันนี้ชอบสตรอเบอรี่มากมากสุด
ขออนุญาตนะคะ อันนี้เป็นตัว Ultimate Cheeseburger Beef Medium Rare ค่ะ แล้วก็
ครับ
ABC Beef Medium Rare ค่ะลูกค้า
ครับผม
ครับ
อ่า
อันนี้ของปั๊ม
ลองตักสตรอเบอรี่ดู
กินอะไรอ่ะ
โอเค
อู้ตายเกิด
อืมสตรอเบอรี่อร่อย
เออสตรอเบอรี่ดี
ขออนุญาตนะคะ อันนี้จะเป็นเบคอน mushroom ค่ะ
กลิ่นทัฟเฟิลมาแบบ
อันนี้ truffle parmesan sauce นะคะ ซอส aioli ค่ะ
อ่ะเราจะลุยอันไหนก่อนเอามาครบแล้ว
โอเค อันนี้ที่ปั๊มบอกว่าที่ปั๊มชอบใช่ไหม
อ่า
ยังไม่ได้กินนะแต่ว่ากลิ่นถูกต้องแล้ว
กินถูกต้อง
ยกมาว่ากลิ่นเตะจมูกเนี่ยถูกต้องแล้ว
อ่าอืม
ไม่ใช่แล้ว เดี๋ยวลองดู
อ่าเริ่ม
พอผ่านไหม
ผ่านอันนี้ใช่
อันนี้ใช่
อันนี้ใช่
โอ้ยเข้าใจคนที่พามาปะใจเราแบบเอ้ย
อืมอันนี้ได้อันนี้ใช่อันนี้ถูกต้อง ถูกต้องแล้ว
ระหว่างไม่เคยกินเลยว่ะ
ถูกต้องปะอร่อยปะ
ถูกว่าอร่อย
แล้วมันเป็นอะไรที่กินได้เพลินๆเลยอ่ะ
เพลินนี่เพลินทุกอันแหละตรงเนี้ย
ใช่ อ่ะ อืม
คือผมนะบอกก่อนว่า เราก็เป็นนักกล้ามนะวินัยเราก็พอมีแต่ผมอะ
<laughs> ที่ไหนก็พอมี
มีความสุข ที่แบบว่าเวลาเราพาคนเขาไปกินของอร่อยแล้วเขาอร่อยตามที่เราชอบอะ
อืม อืม
มัน happy นะเว้ย
ครับ
ทั้งผมทั้งเมียเลยผมมีความสุขมาก
มัน success ใช่ป่ะรู้สึกแบบ success
มันก็เลย
โอ้ตาย
<laughs> เบอร์เกอร์มันต้องกินอย่างนี้ ที่ถูกต้อง อืม
ได้ไหม
ไม่
อันนี้ถูกต้อง
ถูกต้องมันถูกต้องทุกอันเลย
<laughs>
อ๋อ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 
อืม
อ่ะเธอ เอากินเข้าไปโอ้โหที่ความไฟ
อร่อยหาย
<laughs> อันนี้
นี่วันนี้แบบคุมอาหารมาจ๋าๆเพื่อวันนี้เลยนะมื้อนี้
ของ
เป็น
บ้างอาจจะเป็นมื้อเดียวแหละวันเนี้ยที่เหลือไม่กินละ <laughs> มื้ออื่นตัดออก
ใช่อิ่มเหอะกินมาเยอะแล้ว
ทรัฟเฟิลพิซซ่านะคะ
ใหญ่เนาะ
Black Truffle อ่ะ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ Bad Truffle นะ
แบ็คค่ะใช่
Black Truffle
อ่า
พิซซ่าจะอยู่ที่12นิ้วแบ่งได้6ชิ้นนะคะ
ครับ
อ่ะเธอ
ใหญ่มากนึกว่าแบบ บางๆนะเนี่ย
อ่ะลองดูด้วยอ่ะ
อันนี้ไม่เคยกินนะพูดจริงแต่เห็นว่าคนอื่นเขาสั่ง
ผมก็ไม่เคย สั่งใช่ปะ
อ่ะดึงเลยดึง
เอาเลยเลย
ลองนะ
อืม
อันนี้บ้างก็ไม่เคยกินนะ
อ่ะ
อ๋อแต่มันเบา
มันเบา
อ๋อมวลมันเบามวลมันเบา
เงือมนเบามนเบา
มวลมันเบา ถ้าถูกต้องใช่ปะต้องอย่างนี้
อ่า
เออเออใช่ใช่ใช่
ถูกต้องไหม
อืมถูกต้องครับ
ต่อ
ไอ้นี่พี่ไม่เคยกินจริง
เออเดี๋ยวจะลอง
ตายละ
มันทำแบบนมจริงเลย
เนี่ยดูดิเนื้อข้างในมันอ่ะเห็นปะ เนื้อดี
อ๋อ
ดูสภาพนะครับ ไอ้นี่แก้วผม
เศษซาก
แก้วเราหมดยัง
ยัง
หมดมันแน่นค่ะ
ป้อมจะเป็นคนกินแบบว่าสายลองสายลองแบบว่า
อ่ะ
เศษซากอารยธรรม
อยากลองอยากนิดอยากหน่อย
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับร้านนี้ดีแต่เบเตอร์
ผมให้ไปเก้ากะโหลก
<laughs> เก้ากะโหลกนะครับ
อร่อยอร่อย
ก็คือผ่านนะ
ถ้าเบอร์เกอร์แนะนำให้มา
อืม
แล้วก็ถ้าชอบ fries พวกแบบ truffle fries sweet potato fries อ่ะก็แนะนำให้มา
อืม แต่ละมิลเชคต้องเป็นสตรอเบอรี่กับคาราเมลนะ
อืมใช่
อยากให้ปั้มแบบว่าให้ความรู้ฟรีๆแบบคุณผู้ชมหน่อยว่า
อืม
การ cheat การอะไรอย่างเงี้ย ทำไมเราถึงต้องกินทำไมเราถึงต้องเลือกอะไรยังไง ในการเล่นกล้าม
เอาแบบชีสที่มีประโยชน์นะ
อืมอืม
หมายถึงว่าชีสที่แบบไม่ได้แบบอยากกินให้หายอยากอะนะ
อืมอืม ชีทเพื่อกล้ามอ่ะ
อืมก็ ปั้มจะแนะนำให้ชีส เขาเรียกว่า ชีสหลังซ้อมมัดใหญ่ แล้วก็ ไม่ต้องทำบ่อย
อืม
อาจจะสักเดือนหนึ่งครั้งสองครั้งก็เพียงพอแล้วก็โอเคแล้วแล้วก็พยายาม cheat ให้มันเป็นแบบ high carbohydrate
อืม
แต่ว่าไม่ใช่ high น้ำตาลอะ
อืมอืม
คือ high carbohydrate ก็คือเป็นเหมือนเป็นสารอาหารที่เรากินในมื้อหลักอะแต่ว่าคูณสองขึ้นมา
อืม
หมายถึงว่า อย่างกินเราในสารอาหารหลักเราจะกิน carb โปรตีนไขมันใช่ไหม
อืม
เวลา cheat ก็ให้เรียกเป็นแบบนั้นนะให้เป็น carb โปรตีนไขมันแต่ว่าให้ปริมาณ extra ขึ้นมาแต่คูณสอง
อ่า
2.5 อะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม
ไม่ใช่แบบ cheat แบบน้ำตาลอะไรเงี้ยอันนั้นก็ไม่ใช่นะหมายถึงว่าไปกินแบบไอติมอะไรเงี้ยอันนั้นไม่มันไม่ได้เรียกว่า
อืม
cheat ครับ
เพราะฉะนั้นต้องวิเคราะห์หน่อย
ใช่
ถูกไหม
ใช่ถ้าแนะนำ recommend นะก็พวกเบอร์เกอร์ ซูชิ อ่า เออในเนี่ยแถวแถวเนี้ย
อ่ะหรือสมมติถ้าผมแนะนำนะ
ทาโก้อะไรพวกเนี้ย อืม
สมมติว่าผมเป็นคนชอบกินอาหารไทย ผมก็จะเป็นข้าวเป็ดพะโล้อย่างเงี้ย
เออ
พอได้
พอได้พอได้ใช่
พอได้แต่ไม่ใช่แบบถ้าเกิดอาจจะเหน็บเหนียวมะม่วงหน่อยนึงก็ยังพอไหวอยู่
ก็พอได้ใช่ใช่ใช่
เออแต่ไม่ใช่แบบไปกินแบบไอติม
ใช่
แปดลูก
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่อัน
อืม
นั้นคนละเรื่องกัน <laughs> นั่นคือ
อ่า
cheat เพราะอยากกิน
อืม
มันจะคนละแบบกันถ้า cheat คุณภาพ
แล้วมันพอกินแบบ extra แบบเนี้ยมันมีประโยชน์ยังไงคร่าว
คนละแบบ ก็ถ้าในมุมมองของโค้ชปั้มที่ปั้มก็คือ มันช่วย ทำให้เราแบบ ซ้อมมัดของวันถัดไปอ่ะได้ดีขึ้นเออมันจะมีสองแบบก็คือกินหลังซ้อมมัดใหญ่กับกินคืนก่อนที่ซ้อมมัดด้อย
ๆอืม อืม
เออเพราะว่าคาร์โบไฮเดรตอะมันจะถูกนำไปใช้24ชั่วโมงหลังจากกินเข้าไป
อืม
ใช่สมมุติว่าปั้มพรุ่งนี้ปั้มจะซ้อมอกใช่ไหม ปั้มด้อยอกใช่ไหมสมมติอกปั้มด้อยอย่างเงี้ยปั้มก็อาจจะ cheat คืนเนี้ย เพื่อให้คาร์โบไฮเดรตอะมันไปใช้งานในวันพรุ่งนี้เพื่อให้ปั้มซ้อมอกได้หนักขึ้นเล่นได้นานขึ้น
กินให้มันเจ็บเข้าไปก่อนแล้วก็ไปใช้
ใช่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 ประมาณนั้น อืม
ก็เนี่ยนะครับคร่าวๆคืออันนี้เราโอ้โหได้ความรู้จากโปรนะครับแต่อย่างผมเนี่ยบางทีเราไปชี้เพราะว่าเราอยากนะครับ <laughs> ก็ลองดูนะครับลองเอาไปปรับใช้กันดูเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็
ได้
ขอบคุณโปรปั้มมากเลยนะครับที่แบบว่ามาให้ความรู้แล้วก็
ขอบคุณพี่ไข่เหมือนกันครับ ครับ
มาเล่นคอมเมนต์นะครับว่าร้านนี้ สู้อเมริกาได้นะ
เก้ากะโหลกเก้ากะโหลกเออเก้ากะโหลก
สู้อเมริกาได้นะครับอยู่เอกมัยนี่เอง Beast Better นะครับแล้วก็สุดท้ายเลยใครอยากเทรนออนไลน์ กับปั้มนะครับสามารถติดต่อได้ที่ไหน
ครับ ในไอจีปั้มได้เลยครับ
ครับเดี๋ยวผมใส่ไว้ให้
ขอบคุณครับ
ส่วนผมเหมือนกัน ใครที่อยากเทรนออนไลน์กับผมหรือเทรนส่วนตัวนะครับก็ทักด้านล่างได้เลยแล้วก็อย่าลืมเสื้อผ้าอย่างบุ๊ก
จางวูฟแอคเรียลใช่ครับ
ใส่ไว้ให้นะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมในช่องของปั้มสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อิ่มมาก